ค่ะมาเดินตลาดเทพประสิทธิ์กับลูกชายมา ว้ายรถเยอะจังเลย รอรถก่อน ซิปิ๊บปิ๊บปิ๊บ มาลูกดูรถดูรถหน่อย ก่อนเข้าเทพประสิทธิ์ แป๊บหนึ่งนะลูกมาตรวจอุณหภูมิก่อน เธอล้างมือหน่อยลูกล้างมือหน่อยไป มาพาไปดูซิเขามีอะไรลูกฝนก็ดูท่าว่าจะตกแล้วเนี่ย โอ้ผ้าขนหนูกระเป๋าสวยจังเลยซื้อไปให้รัสเซียไหมลูก รถเยอะ ไปลูก มาจับมือหน่อย ใส่รองเท้าเยอะ มาลูกเร็วๆฝนจะลงแล้ว โอเคโอ้กระเป๋าสวย กระเป๋าสวยหมวกสวย มาดูเสื้อในก่อนเนี่ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเธอได้ลดเยอะแล้วนะลูก อืม ดูสิ ว่าเบาเป็นไรหรอก ค่ะ โอ้มาม่าดูนี่แป๊บนึงฮะ เซกลาเทพประสิทธิ์ นี่อะไรมั่งลูก เสื้อในบิกินี่ดูสิ อ๋อรองเท้าดูสิแค่นี้ โอลาย อืม ลายแบบนี้ห้าฟุตไม่มีใช่ไหมคะ หรอ แต่อะไร ชุดสไปเดอร์แมน ไป ชุดแบบนี้นะ จะไปรถเราขี้เกียจเดินละ เดี๋ยวมาพาไปกินข้าวเยอะรถเยอะ เดี๋ยว ไปกินอะไรดีล่ะลูกมาดูสิ ว้าวกินมะม่วงไหมลูกอู้น่ากินจังเลย อืมมามากินกันนะ อืมน่ากินน่ากินน่ากินตลาดคนเยอะ น่ากินทั้งนั้นเลย ดูสิขนมเยอะกินซูชิไหมลูก กินซูชิไหม ไปกินซูชิแล้วไง กินไหม กินไหมซูชิ ว้าวน่ากินจังเลย เกลี้ยงนะคะ ลอยๆ เหนียวมะม่วง ไปเดินต่อลูก จับมือหน่อย
ชีจ้า
จ้า
อันนี้ชีจ้าเลย
พาไปดูปลาฟิชดีกว่า ว้าวปลาฟิช
จะดู
มาดูสิลูก
ดูความที่
ว้าวปลาฟิชอันเล็กๆมันจะไปจับนะลูกจะไปจับจะไปจับ จะไปจับครับ
ไอ้มันน้ำ
อันนี้น้ำลูกอู้ว้าวอันไหนสวยลูกปลาฟิช อันนี้ยิ่งเล็กดูสิมีแต่ตัวเล็กๆดูสิ ว้าว เฮ้ย ดูสิมีแต่ตัวสวยๆอะไรดูสิดูสิว้าวทำไมตัวเล็กกระจิตลิดจังเลย
ไม่ ชาวบ้าน
เอ๊ะ ปลาสีเขียวดูสิ ว้าวปลาเยอะจังเลย ปลาฟิช สวยไหมลูกงองูดูสิมันตัวเล็กจังเลย อันนี้อันนี้อะไรลูกมองไม่เห็นอันนี้เต่านะลูกดูสิ ไปดูเต่า
อันนี้อันเล็กเต่า
เนี่ยเก็กโกะเนี่ยอะไรเว้ย
แม่ บ้านนะมาม่า
อันนี้งองูใช่ใช่ใช่ อันนี้อะไร อันนี้เก็กอันนี้จระเข้หรืออะไรกิ้งก่าหรืออะไร
มาม่าอะไรอยู่กันไหน
ฮะ พ่อหนูแล้วไงลูกนี่ไงนี่ไงนี่ไงเก็กโกหรืออะไร
มาม่า
ตุ๊กแกหรืออะไร
อะไรสีเขียว
อืม
อะไรสีเขียวอันนี้
อันนั้นไม้ลูกนี่มาดูสิเต่าเต่าตัวเล็กๆเลย ว้ายเมียวเมียว
อะไร
<laughs> เมียวเมียวสิลูกทำไมทำหน้าแบบนี้
อ่า
เมียวเมียวนอนแล้วไงลูกทำไมมันทำหน้าแบบนี้
แต่ไม่มีแมวนางแบบนี้
นอนแบบนี้มันง่วงนอนหรอกอืม
<laughs>
<laughs> อ๋อ เหมียวเหมียว ว้าวดูเหมียวเหมียวตัวนี้ก็นอนแบบนี้ดูสิ ทำไมโอ้มันอยากออกได้ยังไงลูก มันน่าสงสารอยากออกนะเนี่ย
กระต่าย ไอ้ตัวนี้
ว้าวนกเยอะ นกจิ๊บจิ๊บดูสินี่
อันนี้ด้วย บ้า
ว้าวนกเยอะจังเลย
อามาดู ดูกระต่าย
เออกระต่ายทำอะไรลูก ต่ายทำอะไร
ดู
อันนี้อะไรลูกอันนี้หนูหรือยังไงหนูพุก หนูตัวเล็กๆนะ
ทำไมแมวแมวนั่งแบบนี้
ทำไมนี่มันเหนียวมันแบบนี้อันนี้อันนี้อะไร
ดู
อันนี้รักคูณหรืออะไรเนี่ย อ๋อ เหมียวเขาจะนอนแล้วลูก
มาทำไมแมวแมวเป็นสีขาว
อ่ะมันก็มีหลายสีสิลูกอันนี้นกจิ๊บจิ๊บ อันนี้วาววาวดูสิ วาววาว
มาม่า
อืมดูเขานอนกันหมดแล้วนะลูก เขานอนกันหมดแล้ว
แมวแมวนางแบบนี้
เฮ้ยดูเมียวเหมียวดูสิเมียวเหมียว โอ้ดูสิดูสิโอ้มันอยากออกแล้วอยากออกแล้ว ฮะ มันอยากออกแล้วว้าตัวนิดเดียวเออนิดเดียวดูสิ เอาเขากินนมมามานั่นเนี่ยลูก
มาม่า อันนี้
เนี่ย
อันนี้แมวแมวนอง
ว้าตัวนิดเดียวดูสิ อันนี้ก็ตัวนิดเดียว
เยอะเจ็บน้ำ爸爸就กินเยอะ
เอ้ยกินเยอะดูสิดูสิอู้น่ารักจังเลยใส่สีชมพูด้วย อืม ครับ อือฮะ
ปั๊มปั๊มปั๊ม
มาละปั๊มปั๊มปั๊มจะจับมือมามา
ปั๊ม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 
ปั๊มปั๊มปั๊ม
ปั๊ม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 
ปากลับบ้านเลยเดี๋ยวเลย เดี๋ยวมามาได้อะไรดูสินี่
ปั๊ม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 
เอาได้ได้อะไรลูก เต็มไปหมดเลยดูสิไปกลับบ้านดีกว่าขอนวดกันแล้วกัน
ปั๊มปั๊ม ปั๊ม มา
ดูรถเยอะสิรถเยอะอู้รถเยอะจังเลย อืม
ฉัน
รอรถ อ่ะ
Open your eyes.